สวัสดีครับ สวัสดีทักทายกันเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับ รายได้นะครับ รายได้แล้วก็การรับชมนะครับ สำหรับเดือนของพฤษภานะครับ ก็ ตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับ ก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ที่เกี่ยวกับเรื่องโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ไม่แนะนำนะครับ ก็ ตอนที่ผมติดปัญหานี้นะครับ ก็ระหว่างช่วงเดือนพฤษภานะครับ ก็ ตั้งแต่วันที่1นะครับ วันที่1ถึงวันที่15นะครับ ก็ ช่วงนั้นนะครับ ช่วงนั้นก็ ติดปัญหานะครับ ติดปัญหาโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ไม่แนะนำนะครับ ก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็วันที่16นะครับ วันที่16นะครับ ก็โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ก็กลับมาเป็นปกตินะครับ ก็เริ่มนะครับ ก็เริ่ม ได้ยอดวิวนะครับ ก็เริ่มได้ยอดวิวมานะครับ ก็ ยอดเหรียญนะครับ ทีนี้ก็ยอดเหรียญก็ขยับตามนะครับ ก็ดีใจเหมือนกันนะครับ ก็ทีแรกนะครับ ทีแรกก็คิดว่าจะเป็นนานกว่านี้นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับในช่วงเวลาเดือนพฤษภานะครับ ก็ตั้งหลังวันที่15นะครับ ก็วันที่16นะครับ วันที่16นะครับ ก็โปรไฟล์นะครับ ก็กลับมาเป็นปกตินะครับ ก็ยอดเหรียญนะครับ ยอดเหรียญก็ เก็บได้นะครับ เดือนพฤษภานะครับ ก็เก็บได้นะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้ขึ้นไว้นะครับ แล้วก็ยอดการรับชมนะครับ ยอดการรับชมก็ อยู่เท่านี้นะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ ก็ดีใจเหมือนกันนะครับ ก็ทีแรกก็จะคิดว่า จะสะสมไม่ได้แล้วนะครับ ก็ดีใจนะครับ ก็ดีใจนะครับ ก็ถึงจะมากจะน้อยนะครับ ยังไงก็เป็นรายได้ของเรานะครับ ก็ดีใจนะครับ ก็ อยากจะพูดถึงอีกครั้งนะครับ ก็เกี่ยวกับนะครับ ใครนะครับสำหรับใครนะครับที่โปรไฟล์ไม่แนะนำนะครับ ก็หลังจากที่โปรไฟล์เราไม่แนะนำนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ โปรไฟล์เรากลับมาเป็นปกตินะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมนะครับ ยอดวิวเราขยับช้านะครับ ก็ มีหลายสาเหตุนะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับ หลายปัจจัยนะครับ ก็ ค่อยๆนะครับ ก็เราค่อยๆลงคลิปนะครับ ก็ขยับเพิ่มปริมาณคลิปเราไปทุกวันนะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามไปมีปฏิสัมพันธ์นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ก็ จะช่วยให้นะครับ จะช่วยให้ทางระบบเขานะครับ ช่วย ดันนะครับ ดันทั้งของเราและของเพื่อนนะครับ การมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ก็สำคัญเช่นกันนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ของผมก็ทำแบบนี้มานะครับ ก็ ตั้งแต่หลังวันที่16นะครับ ก็ทำแบบนี้มานะครับ ก็พยายามนะครับ ลงคลิปเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็พยายามนะครับ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเช็คดูนะครับกราฟการรับชมของเรานะครับ แต่ละวันนะครับ ก็เช็คดูนะครับว่ายอดวิวนะครับ ยอดวิวของเราขยับขึ้นไหมนะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาแบบผมนะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ 35,000 กว่าคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามา ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปผมกับคุณแม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณมากนะครับ